เอาละนะครับในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของการทำ Keylight กันนะครับ Keylight คือ อะไร Keylight คือเอฟเฟกต์หนึ่งตัวของ After Effects ครับที่จะช่วยให้เราเนี่ยดึงสีที่เราไม่ต้องการออกไปจาก footage ของเราได้นะครับมันจะเป็นเอฟเฟกต์ที่ใช้กับพวกงานโฆษณาหรือการทำหนังหรือทำ Special Effect ต่างๆนะครับหรือนึกง่ายๆครับ เราดูรายการข่าวที่เขามีการทำสตูดิโอเป็น Virtual จำลองเนี่ยนะฮะเขาก็จะให้พิธีกรมานั่งถ่ายอยู่ในฉาก green screen และหลังจากนั้นเขาก็แค่จะ cut เอา พื้นหลัง green screen ออก แล้วก็เอาเอฟเฟกต์ออฟฟิศเอาเอฟเฟกต์ห้องข่าวมาใส่เข้าไปแทน จะเป็นอะไรประมาณนั้นนะครับ และนอกเหนือจากนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะเอามาทำพวกงานโฆษณาขายสินค้าหรือวัตถุอะไรสักอย่างก็ได้นะครับอย่างในตัวอย่างนะครับ ผมได้ทำการเตรียม footage 1ตัวนะครับง่ายๆนะครับ ก็คือตัวกระป๋องสีที่อยู่บนจานหมุนแล้วก็หมุนไปนะครับนะแล้วเดี๋ยวสิ่งที่ผมจะทำก็คือผมจะ cut เอา green screen ตัวเอาฉากหลังที่เป็นสีเขียวพวกนี้ออกนะครับแต่บอกไว้ก่อนตัว footage ตัวนี้ผมเตรียมแบบไม่พร้อมสักเท่าไหร่นะครับมันมีความไม่สมบูรณ์ในตัวของ footage ที่เตรียมมาก็คือในการถ่าย green screen นะครับมันมีสิ่งที่ต้องคำนึงถึงก็คือ ตัวฉาก green screen เนี่ยเขาจะพยายามทำให้มันเรียบไม่มีรอยต่อรอยยับให้มากที่สุดนะครับอย่างเช่น ถ้าดูนึกตามสตูดิโอที่มีฉาก green screen เนี่ยเขาจะเป็นผืนผ้าใหญ่ๆแล้วกางลงมานะครับสิ่งที่ต้องระวังก็คือเขาจะพยายามไม่ให้เกิดรอยยับรอยย่นบนฉากที่มันเอามาถ่ายทำนะครับ อย่างตัวนี้เนี่ยมันมีการแบ่งนะครับกระดาษเนี่ยกระดาษที่ผมใช้ทำมันไม่ดีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีตะเข็บมีเงาอะไรพวกนี้อยู่นะครับ ฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็อาจจะเตรียมไม่ดีเท่าไหร่นะครับ เอาแค่พอรู้เทคนิคก่อนละกันนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราทำ footage มาเนี่ยสิ่งที่ต้องระวังอีกอย่างก็คือ เราต้องระวังไม่ให้สีเขียวจากฉากนะครับ เข้าไปปนเปื้อนในตัววัตถุของเรานะครับ รวมไปจนถึงตัววัตถุก็ไม่ควรจะมีสีที่เราจะทำการคีย์ยกตัวอย่างเช่น ตัวนี้มีป้ายสีเขียวเนาะนะครับ ถ้าเราไปคีย์ green screen เนี่ยตัวป้ายสีเขียวนี้ก็จะถูก die cut ออกไปด้วยนะครับ อันนี้ก็ต้องระวังนะครับ ก็มีข้อแนะนำไว้อย่างหนึ่งก็คือว่า ถ้าสมมุติว่าเราไปถ่ายในฉาก green screen นะครับกับตัวบุคคล เพื่อป้องกันไม่ให้แสงสีเขียว หรือแสงสะท้อนสีเขียวที่มาจากฉากเข้าไปตัววัตถุเนี่ยหรือบุคคล ก็คือให้อยู่ห่างจากตัวฉาก green screen เนี่ยประมาณสัก 2-3 เมตร ในกรณีที่ถ่ายบุคคลนะครับ และอาจจะต้องมี การใช้แสงมาช่วยในการลบตบเงาด้วยนะครับผมนะแต่อย่างนี้ผมเตรียมแบบง่ายๆนะครับ แล้วก็มาลองทำกันดูจากตรงนี้แล้วกันนะครับ เบื้องต้นเนี่ยใครที่อยากจะเตรียม footage เนี่ยก็ลองหาผ้าสีเขียวๆมาวาง แล้วก็ลองถ่ายกับวัตถุเพื่อลองทำ footage ตัวนี้กันดูนะครับอ่ะพอเราทำการ cut green screen ออกไปแล้วด้วย Keylight เนี่ยนะครับสิ่งที่เราจะได้ก็จะประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับ สังเกตที่ป้ายเขียวๆนะครับ ป้ายเขียวๆมันเป็นพื้นสีเขียวเนาะตอนนี้มันก็จะถูก die cut ออกไปด้วยเหมือนกันแบบนี้เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการเนาะต่อไปเรามาดูวิธีการกันดีกว่านะครับว่าจะทำยังไงนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต new project ขึ้นมาใหม่นะครับไปที่ new file new project นะครับ จากนั้น ผมก็จะทำการ import ไฟล์ footage ที่ผมได้เตรียมเอาไว้มานะครับในที่นี้ก็คือตัวนี้ครับ ไฟล์ footage ที่เป็นวิดีโอตัวนี้ นะครับก็green screen ตัวนี้ footage เข้ามาแล้วนะครับ วิธีการไม่ยากเลยครับ ถ้าเราเตรียม footage มาดีทุกอย่างง่ายครับ ผมจะทำการเตรียม footage ตัวนี้เอานะครับจัดวางให้ดีในขณะที่ผมต้องการ จากนั้นนะครับให้เราไปมองหาหน้าต่าง Effect and Preset ครับ พอได้หน้าต่าง Effect and Preset สิ่งที่เราจะพิมพ์ลงไปหรือ Effect ที่เราจะใช้นะครับให้พิมพ์คำว่า key K E Y key กุญแจนั่นแหละมองหา keying ในส่วนของ key light ครับตัวนี้จริงๆมันทำได้หลายตัวเนาะแต่ตัวนี้ค่อนข้างจะดีแล้วก็ใช้ง่ายนะครับ key light 1.2 นะครับบางคนอาจจะเลขไม่เหมือนกันแต่ก็จะเป็น key light นี่แหละครับ เมื่อเจอแล้วเราก็แค่คลิกลากไปใส่ footage ของเรานะครับให้เราไปดูที่ส่วนของ Effect Control ตัวนี้นะครับ ตอนนี้เราต้องการเอาสีเขียวออกนะครับให้เราไปที่ Screen Color เห็นไหมครับตัวนี้ตอนนี้เป็นสีดำนะครับ ให้เราคลิกที่ Eyedropper ตัวนี้ครับแล้วมาเลือกสีเขียวโดยในการเลือกสีนะครับพยายามเลือกสีที่มันเป็นค่ากลางมากที่สุดนะครับสีเขียวให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้อย่างเช่นตอนนี้สีเขียวบริเวณนี้จะเป็นสีเขียวส่วนใหญ่เนาะเราจะไม่ไปเลือกบริเวณนี้นะครับผมจะเลือกบริเวณนี้ เขียวเห็นไหมครับแค่เลือกอย่างเดียวสีเขียวหายไปแล้วนะครับแต่เนื่องด้วย footage ที่ผมเตรียมมามันเตรียมมาไม่ดีครับมันมีในส่วนของสีเขียวอ่อนที่มันเป็นค่าที่มันต่างกันอยู่ตัวนี้มันก็เลยออกไม่หมดนะครับแต่ว่าตอนนี้ สีเขียวในงานทั้งหมดจะถูกเอาออกไปแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็น วิธีการใช้นะครับ ทีนี้เพื่อให้งานมันสมบูรณ์นะครับนะมันอาจจะต้องมีการตั้งค่าเพิ่มเติมเพื่อให้ส่วนเกินพวกนี้มันออกไปด้วยนะครับ นะวิธีการนะครับเราก็จะไปปรับตั้งค่าในส่วนของ Screen Grain นะครับแล้วก็ Screen Balance และอีกส่วนหนึ่งก็คือ Screen Matte นะครับตัวนี้ นะครับผมจะทำการเพิ่ม Clip Black ตัวนี้เพิ่มขึ้นมาสักหน่อยค่อยๆเพิ่มนะครับ เพิ่มไปจนกว่า บริเวณที่เราไม่ต้องการเนี่ยมันจะหายไปนะครับและอาจจะต้องปรับค่าส่วนอื่นเพิ่มด้วยนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ย มันกินเนื้อเข้ามาเยอะเกินไปนะครับอย่างตอนแรกเนี่ย ดูนะครับตอนแรก Screen Matte เป็นแบบนี้นะครับพอผมเพิ่มค่าเข้ามาเนี่ย Background ก็จะถูก ส่วนเกินที่มันเนี่ยมันก็จะถูก กินหายเข้าไปนะครับแต่มันก็จะกินเนื้อเข้ามาด้วยฉะนั้นเราอาจจะต้องช่วยปรับในส่วนของคลิปไว้ขึ้นมาอีกลงไปอีกสักหน่อยนะครับเพื่อปรับให้การตัดค่าของสีเนี่ยมันมากขึ้นนะครับให้มันสมบูรณ์ที่สุดนะครับแต่ว่าต้องไม่มีส่วนเกินเข้ามานะ ลองประมาณนี้ดูก่อนแล้วกัน นะครับทีนี้ก็มาลองเช็คดูครับ มีส่วนไหนจุดไหนที่มันยังเกินอยู่บ้างแล้วก็มาปรับเพิ่มอีกสักหน่อยนะครับ อ่ะลองประมาณนี้แล้วกัน เห็นไหมครับ ตอนนี้ชิ้นงานเนี่ยสีเขียวจะถูกเอาออกไปหมดแล้ว ออกไปหมดเลยนะครับ ถ้าผมลองเอา footage ตัวอื่นเข้ามาใส่นะครับอย่างเช่น ผมจะลอง Import ไฟล์ภาพหรือไฟล์วิดีโอเข้ามาสักตัวหนึ่งนะครับ เอาเป็นตัวนี้แล้วกันกราฟิกที่เป็น motion มาใส่ นะครับ ลากมาวางข้างล่างเลยครับ ข้างล่าง เห็นไหมครับ พอลากมาวางข้างล่างเรียบร้อยแล้วเนี่ย ตอนนี้ ตัว footage กับตัววัตถุเนี่ยก็จะ กลืนกันละ และเราจะเห็นว่าเออพื้นที่สีเขียวมันก็ถูกเอาออกไปแล้วนะครับ แค่นี้เองง่ายๆนะครับ เห็นไหมแค่นี้เอง ทีนี้ มันก็อยู่ที่เราแล้วครับว่าเราจะปรับแต่งตัวการตั้งค่าของ Key Light มากน้อยแค่ไหนนะครับ อาจจะต้องใช้วิธีลองปรับด้วยตัวเองดูนะครับว่าได้ค่าแบบไหนถึงจะได้ค่าที่ดีที่สุด มันมีการตั้งค่าอีกค่อนข้างจะเยอะนะครับ ตั้งแต่ foreground color correction หรือว่า inside outside พวกนี้อยากให้ไปลองเล่นดู แต่เบื้องต้นนะครับ การทำ green screen ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ไปลองทำกันดูแล้วกันนะครับ แล้วผลลัพธ์เป็นยังไงมาโชว์กันดูด้วยนะครับผม อ่ะ งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ โอเค ขอบคุณมากเลยครับ